เร็ว
ต่อเลยปะ
ตัดได้ครับ
อ่านได้เลยค่ะ
แต่ได้นะคะ
รหัส L24JS ค่ะลูกค้า กระโปรงยีนสั้นเอวสูงแม่ งานสักงานสวย งานปัง colorful ราคานี้หาที่ไหนได้แม่จำนวนตัวนะลูกค้าเดี๋ยวเราจะนับให้อีกทีหลังจากที่เราลงไลฟ์นะคะ ลูกค้า ลงไลฟ์นับให้ก่อนแล้วก็อยากทราบ ก็แจ้งแอดมินได้เลยวิ
สวยมาก
คือเปิดมาตัวแรกก็คือ แม่ ตึงตึง อุ้ยสวยนะ สวยมาก พี่ต้องหนูตรงปะ
ตรงครับ
มันเข้าทุกอันใช่ไหมคะ
ตรงทุกอันจ้า
นี่คือกล้องนี่คือคนระดับกันหมดเลยอะ
อืม
นี่ลูกค้า สวยมาก หูลูกรีวิวแค่2ถ้วนอะลูกค้า ดูดิ โอ้โห เป็นคลาสไซส์
สวยทุกตัว
เป็นคลาไซส์นะคะ เอวสูงนะลูกค้า งดงามมากแม่ ใส่กับเสื้อขาว เสื้อเชิ้ตหรือเสื้อแบบ
Oversize
ได้หมดเลยลูกค้า น่ารักด้วยนะคะ ลูกค้า คือราคานี้ดีมาก ดูก่อน ดูความแฟชั่นกันก่อน ไปค่ะ เต้นค่ะ <laughs>
เดี๋ยวโชว์ป้ายให้อีกรอบนะครับลูกค้า
เต้นค่ะ
ผ้า
L24JS ค่ะลูกค้า
โอเคเห็นครบครับ
นี่ ความเจิ้ง ความสวยความงาม
สีเข้มสีอ่อนมีหมดเลยนะคะลูกค้า
ดูสิ สีเข้มสีอ่อนความแฟชั่นเนาะลูกค้า คือมาแล้วในกระสอบนี้อย่างที่รู้กันเนาะว่าน้องแอปเปิลนะคะลูกค้า แฟชั่นกันอยู่แล้วนะคะลูกค้า แล้วก็สวยงามลูกค้า คลาสไซส์มาเลย มาออกมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง บางตัวมีซับด้วยนะลูกค้า
บางตัวเหมือนเป็นกระโปรงกางเกง
ใช่ใช่มีซับเป็นกระโปรงกางเกงอุ้ยตัวนี้ก็สวยอ่ะ ตัวนี้น่ารักมาก
ใช่
ดูดิ สวยลูกค้า คุ้มค่าแน่นอนขายได้ทุกตัว ขายได้ทุกตัวจริงๆถูกใจเอาไปแม่
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ ไม่ผิดหวัง อุ้ยมีคนพูดคำนี้แทนพี่แล้วอะ มีคนพูดคำนี้แทนพี่แล้วอะ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ใช่ บอกเลยว่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
สวยเวอร์
ตรงปกค่ะลูกค้า
ไม่จบนะคะ
ใช่ไม่จก มีจกตาได้แบบนี้แบบนั้นเลย
โอ้อันนี้แบบสาวแซ่บสั้น
ตาก็ตาบอดแล้ว
ดู
นะ
อะไรนะจกตาก็ตาบอด
เออ
โอ๊ย ผู้จัดการลูกพี่นี่ นี่
โอ้ตัวนี้แซ่บเวอร์
ไหนโอ้อันนี้เขาเป็นแบบประกบเนาะอุ๊ยจริงๆสวยมากนะลูกค้าดูดิ
งานปักงานกาด
มีความแบบ สกรีนเขาเรียกอะไรงานปักเนาะ
ใช
งานปัก
่
สวยมาก
เท่าไหร่คะ
ลูกค้าจ๋าลูกนี้จากราคา 2,200 บาทเหลือราคาเพียง
2,000ถ้วนค่ะ
ถูกมากแม่รีบ F เลยนะเอาไปทำราคากันได้เลยลูกค้ารู้กันอยู่แล้วกระโปรง
สวยมากตัวนี้
ยีนแบบนี้เนาะมือสองเขาขายประมาณ 50-60 ลูกค้า ซึ่งกระสอบนี้2 ถ้วน2ถ้วนแม่
สวยจึง สองถ้วนเท่านั้นค่ะ
ประมาณกี่ตัวคะ
ถูกมาก เราเคยเปิดได้ ประมาณโอ้เท่าไหร่
137
ประมาณ137ตัวแต่ว่าหนูขออนุญาตแจ้งก่อนในกระสอบยีนเนี่ยลูกค้าทุกๆกระสอบเลยแต่ในยีนเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็นผลเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าผ้าของเขาแต่ละตัวค่ะลูกค้ามีความหนาบางแล้วก็หนักเบาไม่เท่ากันนะคะลูกค้าจำนวนตัวหลังจากลงไลฟ์ลูกค้าทักหาแอดมินได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูแจ้งกันให้อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าในทุกๆกระสอบหนูจะนับให้นะคะสำหรับตัวรีวิวนะคะลูกค้าก็ ทักมาสอบถามกันก่อนได้เลยค่ะลูกค้า ถ้า แม่ว่างนับได้เลยนะ <laughs> ตอนนี้คือเดี๋ยวหนูขออนุญาตไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะ
หนึ่ง
นับกันให้อีก
เออ
นับแล้วเขียน
ทีค่ะ
ตัวนี้สุดสุด
เลยก็ได้
แต่สวยแม่ไม่ต้องห่วง
แซ่บมาก
อะไรนะ
ใครแบบลูกค้าหนูอยากบอกมากสวยเวอร์ลูกค้าหนูเห็นลูกค้าเอาไปขายแบบพวก
เธอ
LSS อะเอาเนี้ยไปขายคู่กันอะขายดีเลยนะไหมพรมแขนสั้นอะลูกค้าขายกับกระโปรงยีนเอวสูงอะสวยมากคุ้มมาก
พูดอะไร
ดูดิ ฮะ
เกี่ยวเธอ
ก็เห็นขยับปากอะไรอะ
สีดำค่ะ
อ่ะนี่จ้ะ แม่งดงามปะ รอเลย ใครอยากปังรีบ F รีบขายก่อน เป็นใส่ได้แบบไปเที่ยวใส่ทำงานเนี้ยได้นะลูกค้ามันไม่ได้แบบสั้นเวอร์นะเอวสูงทรงสวยด้วยค่ะลูกค้า มีทุกสีทรงวัยรุ่นแล้วก็มีทุกสีสีเข้มสีอ่อนสีดำ
สาวตัวเล็กตัวน้อยสาวอวบใส่ได้นะ
ใช่เพราะว่าเราเป็นคละไซส์นะคะลูกค้าแต่ว่าไม่ได้มีแจ้งว่าแบบว่าตัวไหนแบบเยอะกว่าน้อยกว่าเนาะลูกค้าเพราะว่าในแต่ละกระสอบก็แตกต่างกันไปอย่างหนูใส่เนี่ยลูกค้าเห็นหนูใส่ได้นี่คือไซส์
ใช่
L แล้วนะ ซึ่งมีหมดลูกค้า S M L XL ก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยลูกค้าคือในแต่ละกระสอบมันหนูแจ้งไม่ได้เนาะว่าแบบมันมีไซส์ไหนเยอะกว่าแต่คือบอกเลยว่าคละไซส์นะคะลูกค้า อุ้ยดูความน่ารัก มีความกระดุมเป็นแบบทรงเหมือน ทรงแบบเทนนิสหน่อยๆเห็นไหม น่ารักอะลูกค้าเนี่ยพอรีดแล้วคือจะแบบน่ารักมากเลยนะ ได้ความคุ้มค่าเวอร์
เอออันนี้มัดเอวนะ
เนี่ยมันค่อนข้างอย่างที่หนูบอกเนาะลูกค้ายีนค่อนข้างเห็นยากนิดนึงเนาะแต่ถ้าสมมติว่าพอเราไปรีดอะลูกค้ามันจะสวยมาก พอรีดแล้วจะสวยมาก
สวยทุกตัว
ใช่สวยทุกตัวขายได้ทุกตัวค่ะลูกค้าจ๋า เห็นตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพตามนี้เลย
ไปผัดไทย
เลอะก็เห็นเลอะได้เลยนะคะ ลูกค้า งานมือสองเนาะแม่อาจจะแบบว่ามี
ไม่มีอะไร
แบบว่ามีเลอะบ้างนิดหน่อยอาจจะมีเนาะลูกค้าแต่ว่าหนูก็เนี่ยตามที่หนูเห็นเลย
ลืมแล้วว่าจะพูดอะไร
ว้าวเห็นไหม สวยงามแม่ สับสับ
ไป
ไปไหน
ไปนอน เฮ้ยอันนี้แบบสีแบบ
นอนอยู่แล้วแอดมินนะ
ว่าน้ำตาลแบบ เฮ้ย
สีดำ
น้ำตาลเหมือนสีลูกฟูกอะลูกค้า สวยมาก เห็นไหมน่ารักแบบ earth tone เวอร์
ไม่รู้อะไรปะ
อันนี้สีเขาเรียกแคปิตอลปะ
ไม่รู้ว่าสีแคปิตอลมันคือสีหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำตาลไงน้ำตาลมันมี
ดูดิโอ้โห ลูกค้า ซื้อหน่อยค่ะหนูจะ F ต่อสวยมากอุ้ยอันนี้เป็นกระโปรงอุ้ยอยากได้ตัวนี้อะลูกค้า ซื้อหน่อยเร็ว
น่ารัก
หนูจะ F ต่อนี่เป็นแบบเหมือนกระโปรงกางเกงมีแบบมีน้องมีซับข้างใน อุ้ยน่ารักมาก
ใส่
แม่เห็นปะเนี่ยหนูเทียบให้ดูเลย คือใส่เสื้อแบบสีขาวคอปกอะไรเงี้ยได้เลย
นี่เหรอ
ง่ายๆ ใช่ค่ะแบบนี้
ใช่
ตอนนี้ผู้ชายด้านหลังกำลังจะฝึกใส่กระโปรงนะคะ
ผัดไทยอยู่
หัวหน้าแก๊ง แม่ น่ารักปะ อันนี้เลยหูยสวยสวยสวย อันนี้เหมือนแบบ
เออตัวนี้มีเข็มคงเข็มขัดอุ้ยน่ารักนะ
มีลูกเล่นเนาะลูกค้าความแฟชั่นเยอะลูกค้าจ๋า ในน้องแอปเปิลนะคะลูกค้าเฮ้ยดูอันนี้ดิ แบบ หลายโทนมาก ดู น่ารักลูกค้าเป็นงานป้ายด้วยค่ะ สวยมาก
เนี่ยนี่ใส่นี่ดิ
แฟชั่นแฟชั่นมันใส่มันติด
ถอดทิ้งไปเลยนะ
เหรอจ๊ะ
ใช่ตัวนั้นน่ะสวย
น่ารักเนาะ
มันใส่กางเกงเธอถอดทิ้งไป
อันนี้คืออะไรอะ Uniqlo อะ
ถอดนี่ไปใส่ไป
Uniqlo เห็นป้าออกทุกสีแม่ ยีนเข้มยีนอ่อนราคาคือน่ารักมากตกต้นทุนแบบตัวละเท่าไหร่เองลูกค้าจ๋า โอ้ ความจึ้งความสร้าง
ต้องจัดแล้วค่ะ
ใช่แล้วน้องแอปเปิลนะคะทำถึง
ตัวเนี่ย โดนจำกัด ไม่ใช่ตอนนี้
ยูนิตะกี้แน่ๆเลย โดนจำกัด2ข้อ เชิงพาณิชย์แบบชำระเงิน แล้วน่าจะพูดคำว่ายูนิตะกี้ เพราะว่ามีคำเดียวที่หนูพูด
เรายังไม่ชินกับบ้านดำ
ใช่ใช่เราต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้า เราหลุดนิดหน่อย
ตัวนี้ใหม่มาก
อุ้ยเนี่ย ใช่ลูกค้า คือสภาพแบบบอกเลยว่าอุ้ยตัวนี้สวยเธอ ทำไมเธอไว้ตรงนั้นน่ะ
ใครไหวฉันไม่ได้ไหว
เนี่ยน่ารักมาก ลูกค้าตัวนี้น่ารักมาก ดูดิ มาน่ารักว่ารีดอะสวยเลยอะ สีชมพูเอยได้
โอ้ลูกเล่นลูกมงลูกไม้ น่ารักนะ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแบบไปซื้อเอาอะลูกค้าไปซื้อแบบเนี้ย แบบเนี้ยนะ
200
200บอกให้
ไปตาย150 บาทร้อยไอ้199 บาท
เนี่ย
งานพื้นที่ไปเจอใส่กระโปรงยีน
สวยมาก
แพงอยู่
For fashion
ยาวมีนะ
เออ
น่ารักมาก
อุ๊ยอันนี้เหมือนเขาเป็นแบบ อุ๊ยสวยไหมเนี่ยเอาดีๆ ห้ามพูดยี่ห้อนะ เดี๋ยวปีนเดี๋ยวบินอีก ดูดิ ว้าว
ตัวเนี้ยนะ ตอนนี้
เอออันนี้ก็น่ารักเห็นไหม แฟชั่นออกเยอะมากค่ะ
นี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ตัวต้มตัวต้ม
ต้องถูกต้องเว้ยอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยเป็นแบบ feel กระโปรงบานๆกระโปรงบานๆเออฉันก็สีเข้มเหมือนกันเห็นไหม
ก็น่ารักสีเข้ม
แบบเย็บตัดเย็บ ได้เย็บตัดสวยมาก โหจำนวนคือไม่ต้องถามเลยตอนนี้ เยอะมาก
เออถ่ายรูปอันนี้สวยเลย
ๆน่าจะเอาไปถ่ายรูปแล้ว อ่ะ
ตัวนี้ก็สวยเธอ
ดูสิ
ได้อยู่
จึงสร้างสมบัติอุ้ยนี่ก็เป็นแบบ เอ้ยนี่ก็น่ารักนะเนี่ย มีปักด้วย
เนี่ยราคาไม่ต้องพักอ่ะกูพักให้แล้ว
ไหน
อืม
ข้างบนใช่ไหม อุ๊ยน่ารัก
เฮ้ย
น่ารักมาก
ลูกค้า Apple Apple Apple
ปิดไฟแล้ว โอ้น่ารักด้วย
อ่ะ บ้านนี้
ดับ อ๋อ
อ่ะ นี่ค่ะ
ไปไหนก็ไม่รู้สวยมากนะทีเนี้ยสวย
อันนี้สวยมาก
น้อง
เนี่ย
แม่หายไปไหนหมด
เฮ้ยแว่นตากูอยู่
น้อยใจแล้วนะ
น่ารัก
อันนี้มีไหมพี่
สวยจัดสาม
น้ำตาจะไหล
ไหนก็หมดละ
น้ำตาจะไหลเลย อ่ะ ไม่เป็นไร เราเปิดให้จบคลิปกันเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่เปิดแล้วนะจ๊ะปะ
ใช่น้อยอ่ะ คนหายหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้
เน่
อันนี้เก็บไว้ถ่ายรูป ติดไฟ
น้อยอ่ะน้อยมาก
แต่ไม่ดู
Apple Apple
เล็งเท้าหน่อย
นี่ค่ะ เลขเขาหน่อย เออ ไม่มีคนดูเลยอ่ะ น้อยใจมากเลยอ่ะ
เล็งเท้าหน่อย
เดี๋ยวแม่มาย้อนดูเลยแย่งกันแน่บอกให้
ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ
โอ้สวยจริง ไม่ติงนาง
เก็บถ่ายรูป
งาม อุ๊ย ชอบเอฟ
ชอบกระจัดจะประหยัดทำไม
ฉันมีแบบนี้แหละ ฉันชอบมากกระโปรงแบบนี้น่ารักลูกค้า มันจะแบบเข้าตัวเออ
ใส่แล้วจะบานแบบ
ใช่
ปลายๆหน่อย
เออ น่ารักเนี่ยฉันชอบ
โคตรหนักเลยทีเนี้ย หนักเลย
ชอบมาก ไอ้ดู
เอองานทรงงานโซ่ด้วยอันนี้
อุ้ย เฮ้ย อันนี้เท่ เท่มาก เหมือนแบบใส่ข้างในอ่ะ
แต่จริงๆถูกแล้วใช่ไหม
เออ สวยอ่ะ สวยมาก แต่ข้างในคือแบบปกตินะ คือเขาถูกต้องแล้วแหละ เป็นงานป้ายด้วยอ่ะ
กระดุมโคตร
อุ้ยเวนวิสวยมาก รู้สึกว่ามันเท่อ่ะ ดูข้างหลังดิ
เท่
มันน่าจะแพงแน่เลยอ่ะตัวเนี้ย ทำไมแบบป้ายเป้ยมันดูแบบ ดูดีมาก
อันนี้ feel แบบสาวแคมป์
เออต้องแคมป์หน่อย
แคมปิ้ง
แคมปิ้ง แคมปิ้งแคมปิ้ง
อะไรนะเรียกว่าอะไรกระโปรงคาโก้เหรอ
เออ ใช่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  หมดแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า
หมดแล้ว
เออไปเดี๋ยวพาไปชมกัน
ยังไม่รู้ใช้ป่ะโชว์ไปก่อน
หมดยัง
ไม่รู้โชว์ไปก่อน อันนี้มันโชว์ไปแล้วไม่เหรอ
ใช่
อ่ะ ไปค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างงานกัน ว่าเป็นประมาณไหนบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า อ่ะ มาค่ะ น่ารักมากลูกค้า มา นี่ ลูกค้าสวยๆจำนวนเดี๋ยวเรานับให้กันดูอีกทีนะคะ
สวยสวยทั้งนั้นเลย
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น J20 L24 JS ลูกค้าขออภัยค่ะเนาะลูกค้าสีเข้มสีอ่อนมีหมดเลยหนูเอาสีเข้มให้ดูก่อน อันนี้สีเข้มเห็นไหมลูกค้าไปทำราคากันได้เลยนะแม่ราคาน่ารักขนาดนี้ลูกค้าจากราคา 2,200 บาทนะคะลูกรีวิวเหลือเพียงแค่ 2,000 ถ้วนค่ะลูกค้ารหัสนี้เลย L24JS นะคะลูกค้าเดี๋ยวสินค้าจะมีรายการอะไรอัปเดตก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า